มันน่าทานมากเลยอาจารย์มันสะพายดูสิกูว่ามันน่ากินมากเลยมึง
ทุกคนโจ๊กออกดีมากนะจะหมดแล้วนะ
โจ๊กจะหมดแล้ว
เอาปิดแก๊สก่อน
บ้านมึงเรียกแก๊สเหรอ โอ๊ย เหมือนตดอยู่นะอันนี้ อันนี้ท้องร้องหรืออะไร
โอ้
อีดอกโอ้โหน่าท้องจะร้องขนาดนี้ เออ
ขยับกล้องมาหน่อยจ้ะ
เออใช่ไหมเนี่ย
มึงฟูมากอันนี้ไม่ใช้แป้งเลยเหรอ
ไม่ค่ะ
โอ้ my god
นอผงปรุงซองเหลือง
มันฟูอย่างนั้นวะมึงดูสิ
ฟูมากคุณสีสวยมากเหลืองอลามเล
โอ้โห
ย
ตะกร้าไหนเหลืองอลามเลยโอ้อีเบ้มึงนี่นะเขาจะซื้ออยู่แล้วแหละมึงพูดว่าเหลืองอลามเขาไม่ซื้อเพราะมึงเลย ทุกคนจ๋าอยากจะบอกว่า
คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ขนอทอดไก่มันต้องเหลืองอลามไง
ใช่เพราะว่าบูมรักเคนนอ บูมชอบเคนนอ บูม love เคนนอ อยากให้ทุกคนกินเคนนอ กดเลยเคนนอ กดเลยเคนนอ กดเลยเคนนอ
อุ้ยน่ากินมาก
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
พระเจ้าช่วยพระเจ้าช่วยพระเจ้าช่วย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอาจานใส่มาเลยค่ะ
มึง
เอาข้างหลังมาทอดด้วยเหรอเอาพี่บูม
โอ้โห โอ้โห มึงจะทำส้มตำเองเหรอ
ไม่กูจะทำหนังไก่ต่อ
โอ้โห
โอ้
โอ้เหมือนรายการประกวดเดอะเชฟอ่ะ
โห
นี่มันมาสเตอร์เชฟโอ้ โอ้ my god โอ้
ว้าว
โอ้ my god ว้าอยากกินแล้วโอ้อยากกิน
ทำอะไรกันอ่ะ เป็นปลาเหรอ เป็นปลาติ
อยาก
อันนี้คือ เดี๋ยวเดี๋ยวหมอกันน้องกดยัง
ดิ โอ้
อันนี้คือแค่ใส่คนอผงปรุงซองเหลือง
เออ
ต่อไปเดี๋ยวทอดหนังไก่
หมกใครอ่ะ
หมอเพลงหรือเปล่า
เพราะหนังไก่หนังไก่มันใช้อะไรบ้าง
เอาต่อไปหนังไก่นะทุกคน
หนังไก่มันใช้อะไรบ้าง
เอากันนอมา
ก็น้องเอามือใส่อย่างนี้เลยเหรอ
เปิดแก๊สหรือยังหนู
เปิดแล้วค่ะ เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดเกต
พี่ต้องไอ้สองมือสองมือ เอาคุณครบมือ เขาถามว่าไปทำอาหารหรือไปรบคะ
โอ้ my god โอ้ my god เออ
อืม
เออ
แค่ใช้คนอผงปรุงซองเหลืองดีปักคนอผงปรุงซองเหลืองหน่อย
อ่าปลากระดองผงปรุงซองเหลืองค่ะ
ทุกคนดูพรีเซนเตอร์หน้าอ๋อหน้าช่องนะเว้ย หน้ารูป
เยี่ย บ้า กูตกใจด้วย
อุ้ยหนังไก่ แบบ luxury ค่ะเพราะเราทอดหนังไก่แบบ luxury
แต่วงเวียนตกได้ไหม
ฮานอโจ๊กทำหมดแล้วนะ
คนอนะคะผมอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
คนอผงปรุงซองเหลือง
ฮานอผงปรุงซองเหลือง
คนอ คนอผงปรุงซองเหลืองค่ะเพราะผมชอบคนอ เพราะเรารักคนอ
เขาบอกอ๋อขอดนตรีหน่อยเอามา
เพราะเรากิน คนอ
มาจาก
อะไรมาเนี่ย
เออแล้วเราคงเป็นพ่อกับพ่อกับพ่อ
หอมไหม
หอมครับ
กัน นี่ ก่อน อาจารย์บอกว่าไหนบอกว่ามาเป็นบอดี้การ์ดไง เนี่ยแต่ละวันทำอะไรก็ไม่รู้ อยู่นะบอดี้การ์ดอะอยู่แบบโจ๊กเกอร์เซนนึงอะ
เรียนรู้จักเรียนรู้ไหม
เอาไอ้นั้นเอาวิ่งว้าวไอ้แกตี วิ่งว้าวคืออะไร running running ว้าว
ว้าว
อย่า อย่า
ชักชัก ชักชัก
อันนั้นชักเลย
ว้าวว้าวชักว้าว ชักชัก เอา
บุก
โอ้โห
กัน เป็นบริการที่คนไม่กลัวแล้วอ่ะ อย่าตั้งตัวแล้ว
เกลือดา
โอ้โห
โอ้โห เออเราแบบนี้
มามาบีอาย้ำโปรทีแล้ว
บียำโปเลยยำโป
โปรวันนี้นะคะ คูปองลดสดสดร้อนร้อนเฉพาะในไลฟ์พี่เจนนี่เท่านั้นคือปกติโปรเนี่ยจะจัดที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด แต่ว่าไม่ต้องไปรอถึง สิบเอ็ด สิบเอ็ด กดวันนี้ได้เลยเพราะเป็นโปรเดียวกันนะแม่
เออ
แล้วก็ผงปรุงซองเหลืองนะคะ ทั้งหมูทั้งไก่วันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ซื้อซุปก้อนรสไก่นะคะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอนะคะ แจกน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำไปด้วยเฉพาะไลฟ์คุณเจนนี่เท่านั้น
โอ้
ห้าร้อยออเดอร์เท่านั้นค่ะ
ย
เอ๊
บูก็ว่าเธอเหมือนยายสามากเลย
เขาบอกขอเพลงน้องฉัดอะพี่กันเรามีไหม
ได้ได้ได้ค่ะ
มีเหรอ
ไม่มี
เจนนี่อ่ะ มึง
ว่า
เหม็นบ้านไหมหอมค่ะ
มันน่ากินอ่ะ หอมค่ะ
หอมขนาด
หอมกินยาวเพราะรักกินยาวเพราะเราชอบกินยาวเพราะเรากินแต่กินยาว I love กินยาว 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 ฮ่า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  ฮ่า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  I love ขนอ I love ขนอ I love ขนอ
พี่บูมพี่บูมลิ้นเป็นอะไร
I love ขนออะไร
หอมมากเลยอ่ะ
ว้าวมึง มันน่ามากมันน่าอีมากอ้วยมากมันน่าจะกินจุบจุบจิบจิบแบบโอ้กุ๊กกุ๊กกักกับมึง มันน่ากินมากเลย มา เดี๋ยว กูว่า หนังไก่เนี่ยมันเป็นอะไรที่อร่อยนะ มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะเราอย่าไปเร่งมันนะคะทุกคน
เอาระหว่างนี้เราไปกินส้มตำกันรอ
มา บอกขอเติมว่าดำ
เติมแล้วไงเมื่อกี้อ่ะเด้งๆอ่ะไม่เห็นหรอ มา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  เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ สำหรับคนอ ใครที่ยังไม่ซื้อนะคะ เหลือเวลาแค่แป๊บเดียวแล้วแล้วก็วันนี้เป็นคูปองที่ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด แต่ว่าขอมาพิเศษวันนี้ก่อนเลยไม่ต้องรอ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด
เออ
เนาะโดยเฉพาะตอนนี้ตะกร้าที่แบบว่าขายดีมากบีลองปัก